รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับฉัตรไลท์น้ำตาลน้อยนุ่มอร่อยสไตล์หอมมะลิ บริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ เห็นหน้าปรางรัตน์ทีไรนั่นหมายความว่าได้เวลาของการประพฤติปฏิบัติธรรมกันแล้วนะคะกับระเบียงบุญรายการที่คุณผู้ชมจะได้ฟังธรรมะจาก3พระอาจารย์ตามด้วยหลวงตาแดงเล่าชาดกและบทแผ่เมตตา เราไปเริ่มสวดมนต์ไหว้พระกันเลยค่ะ การสวดมนต์ทำให้มีสมาธิ มีสติมีความสุขทุกจางหายการสวดมนต์ทำให้นอนหลับสบาย จิตจะคล้ายได้เข้าเฝ้า พุทธองค์ณ บัดนี้ใคร่ขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ All Online ห้างใกล้บ้าน ด้วยความที่พรุ่งนี้จะเป็นวันพระใหญ่ ทางรายการจึงอยากให้ทุกท่านได้ปฏิบัติสมาธิภาวนา พร้อมรับฟังธรรมะ 3 เรื่อง 3 รสจาก 3 ท่านเจ้าคุณอาจารย์ ขอเชิญติดตามกันเลยนะคะ กับ พระพุทธศาสนากับการทำงาน บุญที่แท้จริงและคาถาฝ่าวิกฤตค่ะ ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือนาวาใหญ่สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
มนุษย์ทุกคนที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ จำเป็นจะต้องมีภาระหน้าที่ ที่ตัวเองจะต้องทำ ก็คือการทำงานนั่นเอง การทำงาน ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ ที่ เพิ่มพูนคุณค่าของความเป็นมนุษย์ให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น เพราะถ้าปราศจากการทำงานแล้วชีวิต ของเราก็จะเป็นชีวิตที่สูญเปล่า หาค่าหาประโยชน์อะไรไม่ได้ ดังนั้นการทำงานถือว่าเป็นภาระหน้าที่ ของมนุษย์ทุกคนที่จะต้องทำงาน งานของตนเอง งานของส่วนรวม งานที่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่น แม้กระทั่งงานในการพัฒนาชีวิตของเราให้มีความสงบร่มเย็น ก็ถือว่าเป็นงาน ที่จะต้อง นำพา ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การทำหน้าที่ก็ถือว่าเป็นการทำงาน การทำงานก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมก็ถือว่าเป็นการทำรงทรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา หรือทำรงทรงไว้ ซึ่งสังคมประเทศชาติให้มีความมั่นคง ฉะนั้นถ้าปราศจากการทำงานแล้ว ก็จะทำให้องคาพยพหลายอย่างไม่สามารถขับเคลื่อนไปได้ตามความตั้งใจของเรา งานการที่ทำอยู่ในทางพระพุทธศาสนาท่านบอกว่า ถ้าเราทำงาน ไม่ให้คั่งค้างไม่ให้อากูล ทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตามกาลตามเวลาและงานการนั้นไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับตัวเรา ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับบุคคลอื่น การทำงานนั้นก็ถือได้ว่าเป็นมงคลอันสูงสุดในชีวิตอนากุลาจกรรมมันตา อันนี้เป็นข้อสำคัญ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงฝากไว้ และการทำงานที่สำคัญ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราจะต้อง ดำเนินตามหลักของอิทธิบาท คือการทำงานให้ประสบความสำเร็จ จะต้องมีฉันทะความพึงพอใจ ในงานที่เราทำเราจะบอกว่า เราไม่ได้ชอบงานนี้ แต่ถ้าเราพิจารณาเห็นคุณค่าความสำคัญของงานนี้ เราก็สร้างฉันทะให้เกิดขึ้นในงานสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นในงาน แล้วก็มีวิริยะ เพียรพยายามบากบั่น ในการทำงานให้ประสบความสำเร็จใส่ใจก็คือจิตตะเอาใจฝักใฝ่พินิจพิจารณา ใช้สติปัญญามีโยนิโสมนสิการในการทำงาน แล้วก็ทำให้ใช้ปัญญาพิจารณามากยิ่งยิ่งขึ้น ไตร่ตรองดูว่าตรงไหนที่เป็นอุปสรรคปัญหา ก็แก้ไขตรงนั้นให้ผ่านพ้นไป ตรงไหนที่เป็นข้อดีอยู่แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาข้อดีนั้น ให้มีคุณค่ามากยิ่งยิ่งขึ้นเพื่อให้การทำงานของเราได้รับทั้งความสำเร็จและการทำงานไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับตัวเรา และการทำงานนั้นก่อให้เกิดประโยชน์สุขทั้งส่วนตนและสังคมโดยส่วนรวมต่อไป
เจริญพรท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย บุญคือชื่อของความสุข บุญคือพลังแห่งการทำความดี บุญกิริยาวัตถุ ท่านสรุปย่อลงมาเป็น3ประการ คือทาน ศีล ภาวนา ปุญญะเป็นพื้นฐาน แต่ถ้าทำให้ถูกต้อง จะพบว่าบุญที่แท้จริงคือปัญญา จากปุญญะจะกลายเป็นปัญญาได้อย่างไร ทานในการให้ ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายให้โดยหวังผล ท่านทั้งหลายได้บุญ แต่เมื่อไหร่ที่ท่านให้เพื่อสละ รู้จักที่จะให้โดยสละอัตตาตัวตน สละความยึดมั่นถือมั่น ท่านจะได้ปัญญาจากการให้ทานด้วย ศีล ความเป็นปกติไม่เบียดเบียน ถ้าท่านมีเจตนารักษาศีลท่านได้บุญ แต่ถ้าท่านมีปัญญาในการรักษาศีล ท่านจะได้พลังแห่งศีลที่พระอริยเจ้าสรรเสริญไม่กลับกลอกไม่ตลบตะแลงอันเป็นอริยกันตศีล ในเรื่องของภาวนาการฝึกอบรมจิต จะทำให้ชีวิตของท่านได้พบกับปัญญาที่แท้จริง โลกไม่เที่ยง นิพพานเที่ยง พลังของปุญญะอันเป็นพื้นฐานที่เราทำกันโดยปกติประจำวันอยู่แล้วเริ่มตั้งแต่การใส่บาตรการสวดมนต์ไหว้พระการทำตนอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักยอมรับใช้ผู้อื่น การที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นให้สำเร็จประโยชน์การอนุโมทนาหรือการอุทิศส่วนกุศลให้การทำความเห็นให้ถูกตรงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นพลังความดีที่ทำได้ทุกขณะจิต แต่ถ้าว่าเติมพลังปัญญาเข้าไปสักนิด ชีวิตของท่านก็จะได้พบพลังบุญที่แท้จริง บุญนี้ไม่ได้เก็บกักและให้ผลเพียงปัจจุบันขณะเท่านั้นแต่ยังส่งผลถึง ภพชาติต่อๆไปด้วย พลังบุญที่ประกอบด้วยปัญญา บุญที่แปลสภาพเป็นปัญญา สามารถจะย่นภพจบชาติทำให้เราท่านทั้งหลายผู้ปฏิบัติดีแล้วถึงมรรคผลนิพพานเป็นความดับทุกข์ดับโทษสิ้นเชิง ดังนั้นบุญที่แท้ คือเจริญปัญญาให้สว่างรอบด้านเพื่อชำระจิตให้บริสุทธิ์ ดับทุกข์ดับโทษตลอดเวลา สมกับที่เราท่านทั้งหลายได้เป็นชาวพุทธอยู่ใต้ร่มบารมีธรรมแห่ง พุทธะ เจริญพร
พุทธังตั้งสติธัมมังตั้งสติสังฆังตั้งสติท่านผู้ชมทั้งหลาย เรามีสติและมีปัญญาอย่างเดียวทุกอย่างจะดีหมด แม้วิกฤตจะโหดร้ายทารุณขนาดไหน หลั่งไหลเข้ามาถาถมเข้ามาถึงพวกเรา แต่ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะมั่นคงแล้วรับรองว่าเราผ่านไปได้ วิกฤตต่างๆมันย่อมเกิดขึ้นกับเราทุกคนแน่นอน เพราะเราอยู่ในโลกนี้วิกฤตมันก็อยู่ในโลกนี้ ถ้าเมื่อเราอยู่ในโลกนี้อย่างมีสติและปัญญา อย่างเป็นชาวพุทธที่เข้าใจปัญหา แล้วรับรองว่าเราจะต้องแก้ไขปัญหานี้ได้แน่นอน นั้นพระพุทธองค์จึงตรัสสอนว่าให้เรานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คาถาที่เราจะใช้ก็คือ ภาวนาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณไว้เถอะ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธวติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนิโกปัจจตังวิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุครานิอัตถปุริสปุคราเอสะภควโตสาวสังโฆอาหุนโยปาหุนโย ทักขินโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติถ้าเรานึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอย่างเนี้ยเป็นคาถาอย่างยอดเยี่ยมทำให้จิตใจเราอาจหาญร่าเริงต่อสู้กับวิกฤตต่างๆได้ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านเจริญ พุทธคุณธรรมคุณไว้ให้ดีให้มั่นคงอยู่ตลอดเวลาจนกว่าหลับตาก็นึกได้ลืมตาก็นึกได้ มีวิกฤตใดๆจะเกิดขึ้นก็นึกได้หมดเพราะพุทธคุณธรรมคุณเป็นยาวิเศษที่สุด ในโบราณพระเถระท่านเคยสอนไว้ว่า ถ้าเราไปไหนมาไหนเราภาวนาไว้ตลอดเวลาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าก็อยู่กับเรา จะอยู่กับเราเมื่อเรามีพระอยู่กับเราถึงพระรัตนตรัยคุ้มครองเราเนี่ยเราก็ยอมชนะมารทั้งปวงชนะวิกฤตทั้งปวงได้ดังนั้นเราก็จะได้เข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์ได้แน่นอนจึงขอให้ทุกท่าน ตั้งใจเจริญจิตภาวนาภาวนาพุทธคุณธรรมคุณไว้ให้ดีแล้วเราจะได้พบประสบกับความสุขผ่านวิกฤตใดๆทั้งปวงไปได้ดีด้วยกันทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับ เครื่องดื่มโคคาโคล่า ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่ ได้สวดมนต์ไหว้พระได้ฟังธรรมะจาก3พระอาจารย์กันไปแล้วตอนนี้ค่ะเราก็จะมาติดตามชาดกจากหลวงตาแดงที่ได้รับการสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่มาดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยค่ะกับ ชั่ว7ทีดี7หนค่ะ
ท่านสาธุชนทั้งหลายอาตมภาพได้นำเรื่องราวอันเกิดจากคำพูดที่ว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเพื่อสะท้อนผลถึงบุญกรรมที่เรียกว่าบุญธรรมกรรมแต่งโดยยกเรื่องราวของโคสกะเศรษฐีในพระไตรปิฎกมาแสดงเรื่องตอนที่แล้วได้เล่าถึงว่าเมื่อนายโกตุภริกะตายไปแล้วจิตของเขาไปปฏิสนธิในท้องนางสุนัขตัวนั้นตัวที่อยู่ใต้แคร่ของเศรษฐีที่ได้กินดีต่อมานางสุนัขก็ให้กำเนิดลูกเป็นสุนัขเพศผู้สุนัขเพศผู้นี้มีความคุ้นเคยกับสาวใช้ของบ้านเศรษฐีโดยที่ทั้งสองฝ่ายไม่รู้เลยว่านางสาวใช้นั้นก็คือภรรยาของตนภรรยาก็ไม่รู้ว่าสุนัขตัวนี้ปฏิสนธิในท้องนางสุนัขให้ลูกออกมาก็คือสามีของตนโดยสภาวะจิตเศรษฐีได้ใส่บาตรกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเมื่อมีพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระอริยบุคคลผ่านมาที่ไรท่านจะบอกกันเป็นว่าปรณาพระภิกษุที่ปฏิบัติธรรมตามถ้ำตามเขาก็ได้อาศัยบ้านเศรษฐีนี้ได้ถวายความอุปถัมภ์ด้วยปัจจัยสี่สุนัขตัวนี้ได้เฝ้าดูการใส่บาตรทุกวันวันใดที่ฝนตกวันใดที่พระปัจเจกพุทธเจ้ามาช้าเศรษฐีก็จะเดินไปสู่ที่ปฏิบัติธรรมสุนัขน้อยตัวนี้ก็ตามไปด้วยจดจำเส้นทางหนทางตรงใดเป็นมุมโค้งเศรษฐีก็เอาไม้เคาะเคาะเคาะด้วยเกรงงูเกรงสัตว์ร้ายเศรษฐีทำอย่างนี้ในเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระอริยเจ้าที่ปฏิบัติธรรมแถวนั้นไม่ได้มาสุนัขจำกิริยาของเศรษฐีได้หมดเศรษฐีมีความประสงค์ที่จะทดสอบสุนัขตัวนี้จึงกล่าวว่าไปโน่นเถิดไปตามพระมาสุนัขตัวนี้ก็วิ่งไปตามทางที่เศรษฐีเคยเดินตนเคยเดินตามตรงไหนเป็นมุมเกรงจะเป็นอันตรายก็เห่าและพอไปถึงแล้วก็หมอบต่อหน้าพระปัจเจกพุทธเจ้าคล้ายกิริยานิมนต์ถ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านประสงค์จะดูว่าสุนัขตัวนี้มีกิริยาอย่างไรท่านไม่ไปเสียสุนัขตัวนี้ก็จะไปกัดจีวรคาบจีวรมาวางพระปัจเจกพุทธเจ้าชักช้าสุนัขตัวนี้ก็จะดึงจีวรแล้วถอยหลังถ้าเขามีความเมตตาต่างก็มาด้วยกันเป็นเช่นนี้อยู่หลายเดือน
และแล้วก็มาถึงช่วงท้ายของรายการ หวังว่าทุกท่านจะชอบทุกสาระที่ทางรายการระเบียงบุญมอบให้นะคะ เช้าวันอาทิตย์หน้าปรางรัตน์จะกลับมาร่วมบุญใหม่ เพราะวันนี้ต้องขอลาไปแล้วค่ะ ทำบุญทุกครา อย่าลืมแผ่เมตตานะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดีเสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล